สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ 10 นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณค่ะ ที่ออกอากาศผ่านทาง YouTube Channel นะคะ ในช่องของ RMUTP LIVE ผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร วันนี้กลับมาพบเจอกันกับฝนอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับเรื่องราวอาชญากรรมดังๆทั่วทุกมุมโลกที่ฝนสรรหามาฝากแฟนๆรายการกันเช่นเคยสำหรับวันนี้นะคะ ฝนนำเรื่องราวคดีฆาตกรรมต่อเนื่องที่ผู้ก่อเหตุนั้นเป็นผู้หญิง โดยเธอผู้นี้นะคะฆ่าเพื่อหวังผลประโยชน์ มีประโยคนึงค่ะของเชอร์ล็อกโฮมนะคะ เขาได้พูดไว้ว่าไม่มีคดีไหนที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหรอกวัตสัน มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วทั้งสิ้น ประโยคสนทนานี้ค่ะเป็นประโยคของเชอร์ล็อกโฮมนักสืบมือฉกาจกับหมอวสันต์คู่หูที่ถูกเขียนในนิยายนักสืบระดับโลกของเซอร์อาเธอร์โคนันดอยซึ่งเขาคือนักเขียนเรื่องสั้นนวนิยาย ประวัติศาสตร์ และก็เป็นแพทย์คนสำคัญของสกอตแลนด์ค่ะ ซึ่งประโยคนี้เองก็เป็นจริงตามบทสนทนาค่ะว่าเรื่องราวคดีต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นมักจะเกิดขึ้นซ้ำวนเวียนด้วยรูปแบบการกระทำและแรงจูงใจที่ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่นัก และจากการหาข้อมูลทางอาชญากรรมต่างประเทศนะคะ ก็พบว่ามีไม่น้อยค่ะที่มีเหตุการณ์ฆาตกรรมต่อเนื่อง โดยการฆ่านั้นบางครั้งก็เพื่อความสนุกส่วนตัวการลงมือด้วยความเป็นโรคจิตเวชอย่างรุนแรง แต่หนึ่งในการฆ่าที่คล้ายกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น มีจำนวนหนึ่งเป็นการฆาตกรรมต่อเนื่องเพื่อหวังเงินทองรวมไปถึงผลประโยชน์ ซึ่งวันนี้ 10 นาทีคดีดังนะคะ จึงนำเรื่องราวคดีฆาตกรรมที่มีแรงจูงใจในการขับเคลื่อนด้วยผลประโยชน์มาฝากกันค่ะ เรื่องราวที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของหญิงสาวคนหนึ่งที่เธอมีชื่อว่าเบลกันเนส เธอคนนี้นั้นได้รับฉายาว่าเฮลเบลหรือนรกเบลนั่นเองค่ะ เธอคือฆาตกรต่อเนื่องชาวนอร์เวย์อเมริกัน มีบทบาทในรัฐอิลลินอยส์และรัฐอินเดียนา ซึ่งคดีของเธอนั้นเกิดขึ้นระหว่างปี 1884 และ 1908 มีคนคาดการณ์กันว่ากันเนสนั้นน่าจะฆ่าชีวิตผู้คนไปไม่น้อยรวมๆแล้วเกือบจะถึง 40 คน โดยกันเนสนั้นเมื่อเธออายุ 14 ปีค่ะ เธอเริ่มทำงานในฟาร์ม หน้าที่ของเธอก็มีหน้าที่รีดนม แล้วก็ต้อนฝูงสัตว์เพื่อเธอนั้นต้องการประหยัดเงินให้เพียงพอสำหรับการเดินทางไปยังนครนิวยอร์ก ในปีพ.ศ. 2424 นะคะ เมื่อเธอได้รับการตรวจคนเข้าเมืองที่แคสเทลการ์เด้น เธอก็ได้เดินทางไปที่ชิคาโกนะคะ เพื่อไปอาศัยร่วมกับเนทลี่น้องสาวของเธอ ซึ่งก็อพยพมาเมื่อหลายปีก่อน แต่ในขณะที่เธออาศัยอยู่บ้านคนอื่นนะคะ ที่มีทั้งพี่สาวและน้องเขยกันเนสนั้นทำงานเป็นคนรับใช้ภายในบ้าน จากนั้นนะคะ เธอก็ได้รับงานในร้านขายเนื้อนะคะ โดยหน้าที่ของเธอก็คือชำแหละซากสัตว์กันเนสนั้นแต่งงานกับแม็กซ์โซเลนสันค่ะในปี 2427 ทั้งคู่เป็นเจ้าของร้านขายขนม ซึ่งต่อมาร้านขายขนมนี้จู่ๆก็เกิดถูกไฟไหม้ บ้านของพวกเขาถูกไฟไหม้เช่นกัน ซึ่งทั้งสองกรณีนี้นะคะ ก็ทำให้กันเนสนั้นได้รับเงินประกันนั่นเอง กันเนสนะคะมีลูกสาวอยู่2คนค่ะ และทั้งคู่ก็เสียชีวิตด้วยอาการอักเสบของลำไส้ใหญ่ ซึ่งอาจเป็นผลมาจากการได้รับสารพิษ กันเนสนั้นทำประกันให้เด็กทั้งสองคนค่ะ และรวบรวมเช็คประกันจำนวนมากหลังจากที่ลูกทั้งสองคนของเขาเสียชีวิต หลังจากลูกเขาเสียชีวิตได้ไม่นานนะคะ โซเลนสันก็ได้ซื้อกรมธรรม์ชีวิตไว้2ฉบับในวันที่ 30 กรกฎาคม ปี 2443 หลังจากนั้นไม่นานเขาก็เสียชีวิตลงด้วยอาการเลือดออกในสมอง ซึ่งกันเนสอธิบายว่าโซเลนสันนั้นกลับเข้ามาบ้านด้วยอาการปวดหัว และเธอก็หายาให้กับเขาเพื่อบรรเทาอาการปวด จากนั้นเธอได้ตรวจดูแล้วก็พบว่าโซเลนสันได้เสียชีวิตแล้ว ซึ่งก็เช่นเคยค่ะกันเนสเก็บเงินจากกรมธรรม์ประกันชีวิตของโซเลนสันผู้เป็นสามี ซึ่งก็ได้เงินมาราวๆสัก 5,000 ดอลลาร์ และจากนั้นกันเนสก็ได้ย้ายไปอยู่ที่ลาพอร์ตรัฐอินเดียนา และเธอเองก็ได้ซื้อฟาร์มเลี้ยงหมูเป็นของตนเอง ต่อมานะคะกันเนสก็ได้แต่งงานใหม่กับปีเตอร์ค่ะ กันเนสเมื่อวันที่ 1 เมษายนปี 2445 สัปดาห์ต่อมาขณะที่ปีเตอร์อยู่นอกบ้าน ลูกสาววัยทารกของเขาจู่ๆก็เสียชีวิตลงโดยไม่ทราบสาเหตุ ซึ่งแน่นอนว่าคนที่ดูแลลูกก็คือกันเนสเบลนั่นเอง ในเวลาต่อมาไม่นานค่ะ ปีเตอร์สามีใหม่ของเธอก็เสียชีวิตจากอาการบาดเจ็บที่กะโหลกศีรษะ ซึ่งกันเนสอธิบายว่าปีเตอร์นั้นเอื้อมมือไปหยิบอะไรบางอย่างที่อยู่บนหิ้ง แล้วเครื่องบดเนื้อก็ตกลงมาใส่เขาพอดีกะโหลกศีรษะของปีเตอร์แตกเหตุผลนี้นะคะทำให้เจ้าหน้าที่นั้นทำการชันสูตรศพรวมถึงมีการเรียกประชุมคณะลูกขุนนะคะ โดยสงสัยว่าคดีนี้น่าจะเป็นเหตุฆาตกรรม แต่สุดท้ายแล้วค่ะก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจากคดีนี้กันเนสเบลได้รับเงินประกันของปีเตอร์ตีเป็นเงินก็ราว 3,000 ดอลลาร์ค่ะ หลังจากการที่ปีเตอร์นั้นเสียชีวิตลงนะคะกันเนสก็ทำการประกาศลงโฆษณาในหนังสือพิมพ์ชิคาโกในปี 2448 โดยเนื้อหาใจความของการประกาศนั้นก็คือกันเนสเธอต้องการหาคู่และก็ต้องการแต่งงาน แล้วก็มีชายนามว่าเฮลี่กอโฮนะคะ ซึ่งเขานั้นเป็นเกษตรกรชาววิสคอนซิน หลังจากนั้นค่ะโกฮอนก็ได้หายตัวไป ครอบครัวของเขาได้ติดตามหาตัว รวมทั้งทำการติดต่อหากันเนส ซึ่งเขาได้รับคำอธิบายจากกันเนสเพียงแค่ว่าเฮนรี่โกฮอนนั้นได้เดินทางไปกับพ่อค้าม้าแห่งชิคาโกแล้ว ต่อมาไม่นานค่ะโฆษณา หาคนแต่งงานก็เกิดขึ้นอีก โดยครั้งนี้นะคะชายที่ได้ตอบรับการโฆษณาดังกล่าวคือจอห์นโมสค่ะก่อนที่เขานั้นจะเดินทางไปหากันเนสนะคะมีพยานพบเห็นว่าจอห์นโมสนั้นได้เบิกเงินสดติดตัวไปเป็นจำนวนมากและจอห์นโมสก็ได้หายตัวไปอย่างลึกลับเช่นกันพยานที่เป็นช่างไม้ที่เคยรับงานที่บ้านของกันเนสได้ให้ข้อมูลว่าเขาพบเห็นสิ่งของประเภทหีบซึ่งหีบนั้นน่าจะเป็นของจอห์นนะคะแล้วมันก็อยู่ในบ้านของกันเนสเบลนั่นเองและในปี 2451 ค่ะจู่ๆนะคะก็ได้เกิดเหตุไฟไหม้ณบ้านไร่ของกันเนสที่ลาปอสรัฐอินเดียนาภายในบ้านที่ไฟไหม้นั้นพบซากปลักหักพังเจ้าหน้าที่ตำรวจพบศพของหญิงชราที่ไร้ศีรษะซึ่งในตอนแรกระบุว่าชื่อเบลกันเนสแล้วก็มีลูกทั้ง3ของเธอเสียชีวิตในที่เกิดเหตุด้วยแต่แล้วสิ่งที่น่าตกใจที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อตำรวจมีการตรวจสอบอย่างละเอียดในพื้นที่ตำรวจกลับพบว่ามีซากศพในที่เกิดเหตุมากถึง11รายรวมไปถึงมีทรัพย์สินของบุคคลที่มาแจ้งสูญหายรวมอยู่ในนั้นด้วยจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะพบศพที่หัวขาดแขนหักขาหลุดออกจากเข่าถูกนำใส่กระสอบเอาไว้รวมทั้งกะโหลกของศพที่แตกนอกจากนั้นค่ะยังมีการพบพยานคนหนึ่งที่ชื่อว่าเลแลมเฟียซึ่งเขาคือผู้จ้างและคาดว่าเป็นคู่รักคนใหม่ของกันเนสนั่นเองเลแลมเฟียนั้นได้ให้การว่าศพที่ถูกระบุว่าเป็นกันเนสนั้นแท้จริงคือหนึ่งในเหยื่อและแลมเฟียนะคะก็บอกเพิ่มเติมว่ากันเนสนั้นปล้นผู้ชายทุกคนที่มาหาเธอที่บ้านรวมถึงทำการฆาตกรรมทิ้งสุดท้ายแล้วค่ะภายหลังก็มีการจับกุมแลมเฟียและพบทรัพย์สินของบุคคลที่สูญหายจำนวนมากอยู่กับแลมเฟียเช่นกันหลายคนในที่นี้นะคะอาจจะเข้าใจว่ากันเนสนั้นจัดฉากว่าตนเองนั้นได้ตายไปแล้วเพื่อหนีไปใช้เงินอย่างมีความสุขแต่ภายหลังนะคะบาทหลวงท่านหนึ่งได้ระบุพร้อมเอกสารสารภาพของแลมเฟียว่าตัวแลมเฟียนั้นเป็นคนฆ่ากันเนสและลูกๆก่อนจุดไฟเผาบ้านเพื่อเขานั้นก็ต้องการผลประโยชน์เช่นกันนี่ก็คือการปิดตำนานหญิงสาวผู้โหดร้ายนะคะที่ฆ่าได้แม้กระทั่งลูกทั้งผัวรวมไปถึงบุคคลใกล้เคียงเพื่อต้องการเพียงแค่ทรัพย์สินเงินทองหรือเงินประกันชีวิตจากพวกเขาเหล่านั้นเท่านั้นเองค่ะอย่างที่บอกค่ะว่าทุกๆเหตุการณ์ฆาตกรรมนั้นล้วนแล้วแต่มีแรงจูงใจที่แตกต่างกันออกไปแต่ไม่เคยมีเหตุการณ์ฆาตกรรมไหนค่ะที่จู่ๆก็เกิดขึ้นมาก่อนทุกรูปแบบของเหตุการณ์นั้นล้วนซ้ำไปซ้ำมาทั้งสิ้นซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องค่ะที่นำมาฝากกันในวันนี้สำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของรายการ10นาทีคดีดังแล้วค่ะกลับมาพบเจอกันได้ใหม่ใน episode หน้าวันนี้ฝนขอลาทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะก่อนจากกันไปค่ะฝากกดติดตามกด Subscribe ให้กับ Channel ของเราด้วยรวมไปถึงพิมพ์พูดคุยใต้คลิปนี้ได้นะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ